รองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี กับผมนายรัฐพลธุรพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรี ในนามของคณะทำงานจัดงานสืบสานประเพณีไทยรามัญบางขันหมาก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานสืบสานประเพณีไทยรามัญบางขันหมากในวันนี้ ด้วยวัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก ร่วมกับชุมชน ชมรมยุวชนไทยรามัญวัดอัมพวันลพบุรี สภาวัฒนธรรมตำบลบางขันหมาก องค์การบริหารส่วนตำบลบางขันหมาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และชาวบ้านบางขันหมาก จัดงานสืบสานประเพณีไทยรามัญบางขันหมากขึ้น เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบต่อไป ซึ่งในปีนี้มีการจัดกิจกรรม คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงพ่อทอกรัก สุวรรณสาโร ทำบุญตักบาตรพระร้อย การแข่งขันเรือพื้นบ้านและการแสดงศิลปวัฒนธรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สำหรับกิจกรรมในวันนี้ ได้มีการจัดขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงพ่อทอกรัก สุวรรณสาโร ซึ่งท่านเป็นพระเถระที่เคร่งครัดต่อการปฏิบัติพระธรรมวินัย เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน และอดีตเจ้าคณะตำบลบางขันหมาก ท่านได้มรณภาพเมื่อแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ซึ่งจะเวียนมาบรรจบครบอีกหนึ่งปี ประชาชนที่ยังมีความเคารพและศรัทธา จึงได้จัดขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงพ่อทอกรักขึ้น เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชน ได้มีโอกาสสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิต รวมทั้งเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของพระคุณท่าน จึงได้จัดเป็นกิจกรรมหนึ่งของการจัดงานสืบสานประเพณีไทยรามัญบางขันหมาก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี ประธานในพิธี กล่าวเปิดงานสืบสานประเพณีไทยรามัญบางขันหมาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และลั่นของชัย ปล่อยขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงพ่อทอกรักสุวรรณสาโร เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระครูอมรสมณคุณเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน และพระคุณเจ้าทุกรูป ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองกระเบียน ท่านวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรีท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดลพบุรี ท่านนายอำเภอเมืองลพบุรี ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังขันหมากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการจัดงาน แล้วก็ พี่น้องนะครับจากกลุ่ม ไทยรามันพี่น้องชาติพันธุ์จากทุกๆกลุ่ม ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและ มาจากจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็หลายๆพื้นที่นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงครับ วันนี้เนื่องจากท่านอำพลอังคภากรกุลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านติดภารกิจนะครับได้มอบหมายให้ผมว่าที่ร้อยตรีสมพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีมาปฏิบัติหน้าที่แทนในในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติยินดีแล้วก็เป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งจากการกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอเมืองลพบุรีนะครับเมื่อสักครู่ก็ได้แสดงเห็นถึงความนะครับศรัทธาแสดงถึงความเข้มแข็งความรักความสามัคคีนะครับของพี่น้องชาวตำบลบางขันหมากและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกๆกลุ่มนะครับที่ได้มาร่วมกันแสดงพลังแสดงความรักแสดงความนะครับกำลังใจให้กับพี่น้องชาวตำบลบางขันหมากกันมาอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็งนะครับซึ่งประเพณีไทยรามันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของชุมชนท้องถิ่นที่ปฏิบัติกันสืบมาเป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของขนบธรรมเนียมประเพณีเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของศิลปวัฒนธรรมหรือเรื่องของการแต่งกายนะครับที่วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับนะได้รับการแต่งกายให้สอดคล้องกับพี่น้องชาวรามันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับได้ยึดถือและก็ปฏิบัติกันมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอแสดงความชื่นชมและก็ยินดีกับพี่น้องนะครับชาวไทยรามันบางขันหมากนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีความเข้มแข็งนะครับมีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเนี่ยมาอย่างยาวนานซึ่งนอกจากนั้นยังมีประเพณีที่สอดคล้องนะครับนะเกี่ยวเนื่องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเพณีลอยพระป่าทางเรือที่ใกล้จะถึงแล้วนะครับนะในเรื่องของขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงพ่อหลวงปู่ทอกลักนะครับสุวรรณสาโรการตักบาตรพระน้อยนะครับการแข่งขันเรือพื้นบ้านหรือว่าการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับพื้นบ้านรวมถึง อย่างที่ได้กล่าวไปเรื่องของการแต่งกายที่สวยงามเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจและก็ขอภาคภูมิใจนะครับแทนนะครับพี่น้องชาวไทยรามันบางขันหมากนะครับที่ได้มีวัฒนธรรมเช่นนี้นะครับซึ่งวัฒนธรรมหรือประเพณีสิ่งที่ยึดถือมาต่างๆเหล่านั้นมันจะเป็นจุดแข็งนะครับที่นำไปสู่การเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่จะตามมานะครับแล้วก็การที่แสดงออกถึงความรักความสามัคคีความเข้มแข็งของพวกเรานั้นก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ได้มีการช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมสนับสนุนและก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเหล่านี้ให้อยู่คู่กับ ชุมชนบางขันหมากของเราตลอดไปซึ่งมันก็จะเป็นอัตลักษณ์เป็นจุดแข็งนะครับเป็นความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชนแล้วก็จะเห็นได้ว่าที่นี่ก็จะเป็นความเข้มแข็งร่วมกันระหว่าง ราชการนะครับพูดง่ายว่าบ้านวัด ราชการนะครับมางานบางขันหมากก็จะเห็นความเข้มแข็งระหว่างบ้านคือชุมชนนะครับวัดแล้วก็ส่วนราชการมากันมากมายนะครับทั้งส่วนราชการระดับจังหวัดส่วนราชการระดับอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอนมัสการขอบพระคุณนะครับพระครูอมรสมรคุณนะครับเจ้าวาดวัด อัมพวันท่านพระ ปัญญาวุฒิวุฒิโกผู้ช่วยเจ้าวัดวัดอัมพวันแล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับรวมทั้งชมรมยุวชนไทยรามันวัดอัมพวันลพบุรีสภาวัฒนธรรมตำบลบางขันหมากองค์การบริหารส่วนตำบลบางขันหมากแล้วก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีคณะกรรมการดำเนินงานทุกฝ่ายนะครับที่ได้มาร่วมกันจัดงานในวันนี้แล้วก็ขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการทั้งในส่วนของจังหวัดส่วนราชการอำเภอแล้วก็พี่น้องนะครับชุมชนนะครับในส่วนที่ได้มาร่วมงานมาให้กำลังใจในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับในการจัดงานครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับและขออำนาจบุญบารมีของหลวงปู่ทองกลักสุวรรณสาโรจงดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปราศจาก โรคภัยทุกประการขอให้ทุกท่านนะครับเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีดีงามของชุมชนของจังหวัดและของประเทศชาติสืบไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานสืบสานประเพณีไทยรามันบางขันหมากประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับท่านนายอำเภอนะครับรวมทั้งท่านหัวหน้าส่วนนะครับได้พร้อมกันนะครับที่จะลั่นฆ้องชัยนะครับเพื่อประเดิมในการนะครับอัญเชิญรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ทอกลักสุวรรณสาโรของเรานะครับไปโปรดญาติโยมในเมืองลพบุรีของเรานะครับเดี๋ยวเรารอสัญญาณนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราจะนับพร้อมๆกันนะครับให้ท่านประธานได้ลั่นฆ้องชัยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ครับก็ถือว่าเราพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานและ ท่านผู้เกียรติด้านบนเวทีนะครับได้บันทึกภาพร่วมกันนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะบันทึกภาพร่วมกันนะครับไว้เป็นประวัติศาสตร์อีกปีหนึ่งนะครับของพี่น้องชาวไทยรามันรวมทั้งชาติพันธุ์รวมทั้งท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ร่วมนะครับในงานมหาบุญอันยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับโดยการนำของท่านประธานว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วท่านรองจังหวัดลพบุรียานะครับท่านรัตพลธุรพันธ์นะครับท่านนายอำเภอเมืองลพบุรีและปริญญารวมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับต่างๆที่ได้เกียรติมาร่วมนะครับในงานประเพณีชาวไทยรามันชักรูปเหมือนหลวงปู่ทอกลักสุวรรณสาโรในวัน